พักเข้ามาเลย
นั่งเลย
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวรอ
จะบอกเมื่อไหร่พวกมึงจะไปจากบ้านกูสักที
ช้อน เอาเลยเอาสบายเลยครับ
พี่พักบอกเมื่อไหร่จะไปกันสักทีวะเนี่ย กูจะพูดเลย
ไม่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 
โอเคครับรอเล่นซีมฮักน่ารักนะชมก่อนเป็นไกด์นิสัยดีเป็นเตอร์กิ้งครับเดี๋ยวผมจะเข้าปากกับซีมฮักนะใครที่สนใจก็มาติดต่อซีมฮักได้เอาเชียร์บ้างเชียร์บ้าง
และซิม และซิมฮักนี่มีน้องสาวสวยด้วยแต่มีแฟนแล้ว
เนี่ย
อ่ะเชิญนั่งเลยครับ
มานั่งนั่งสองโต๊ะ
เอางี้ถามหน่อย
นั่งนั่งเป็นเปล่า
น้องลาวกับซีมฮักใครสวยกว่ากัน
การนั่งเนี่ย
โอเคไหมโอเคไหม
นั่งเอียงนั่งเอียง
อังเอียงเหรอ่ะ
นั่งกินข้าวแบบนี้ครับ
เอียงนี้เอียงนี้
อ๋อ
อ๋อโอเค ดู
เอาเลยเพราะว่าเขากินกันแต่ข้าวเหนียวที่นี่เราต้องกินข้าวเหนียว
พี่เสียนั่งขวางทางดินี่ดูพี่เสียนั่งขวางผมเลย
ต้องนั่งเอียงกันทุกคนนะผมไง
อ๋อโอเคเขาเล่นใครจะไปกล้าว่าพี่ใหญ่นะ
ใช่
นี่เรียงตามความอาวุโสนะพี่ชัยมานั่งนี่มา
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมกินข้าวนิดหน่อยผมค่อยๆกิน
เหรอ
อ๋อเหรอต้องเป็นประเพณีไหมซีมฮัก
เออ
ไม่เป็นไรเพราะนี่เราก็ลืมมันอยู่
อ๋อ
พี่ผมจะเมาแล้วนะ
เดี๋ยวไปดูที่โอ้ตามเลยตามสบายเลย
เอียงนอน
โอ้โห
เชิญเชิญครับเชิญ
พี่ว่าเสียมา
กินกินนี่ไม่ได้
พี่ว่าเสีย
อ่ะแนะนำ
มันเป็นประเพณีต้องกินเป็นคู่คุณไม่มีเหรอ
ผมจะให้น้องลาวลิ้น
ไม่พูด
ก็เป็นคู่
เอาพูดเล่นโอ้โห
อะไรคือเป็นคู่
เรียนเป็นคู่ไม่ถือว่าจะกินแก้วเดียวไม่ได้ไม่รู้เหรอ
อืม
ไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ปั่นแล้วปั่นแล้ว
โอ้ โอ้
over acting ไปหน่อยเป็นนักแสดง
อย่าไปเชื่อพี่ไม่กินเหล้ากินเบียร์กินไม่เกินแก้ว
ลองดูที่น้ำยาเนี่ยน้ำยาผมเนี่ยครับ
แน่
มันไม่เรื่องจะเปิดทางเข้ากล้องอย่างผมไม่ได้ทำเพื่ออะไรเลย
โอเคไม่เป็นไรไม่ว่ากันไม่ว่ากัน
อืม นี่นะผม ใช่ได้
นะแล้วผมนะ
ครับ
ซิมฮักถ้าคนที่จะมาเที่ยวแบบพวกพี่เนี่ย
ก็คือ
ก็ติดต่อซิมฮักได้เลยนะ
ครับผมครับผม
ซิมฮักพามาแบบนี้ได้เลยนะ
ครับ
อืม
เออ
แต่บางทีน้องเขาจะอาจจะไม่อยู่นะ
ไม่มีข้าวจังเลย
เออต้องติดต่อเนิ่น
น้องไม่ทันทำให้นี่พิเศษมากเลย
ครับวันนี้ก็พิเศษมากผมคิดว่ายังไม่
ๆเออ
ที่ว่าไปอะไรดินนะ
จะเจอหรือไม่เจอ
เขารู้ว่ามิสเตอร์ฮอสเซียมาน้องเลยมานะ
คิดว่าเขาไปท
ผัดกะเพราอร่อยไหมลองชิมดู
ขุดดินใช่ไหม
ำดิน
พี่โทรมาไม่ค่อยติดเลยอ๋ออ่อน
อืม
อร่อย
ใช่ครับ
นี่ข้าวเหนียวของที่นี่คืออันไหนอันนี้หรืออันนี้
เหมือนกัน
เหมือนกันเนี่ยเมื่อกี้ให้พี่ชิมดูใช่ไหม โอเคไหม
อืม
ถ้าไม่โอเค
กินผัดกะเพรามิสเตอร์ฮอสเซียก่อนเลยนะ
อร่อย
ไม่มีข้าว
อืม
แล้วเรากินกันทุกวันอยู่แล้ว
แล้วเวลาข้าวเหนียวนี่คือหยิบมือใช่ไหม
ครับ
คือตะเกียบนี่คือไว้งี้นะ
ตะเกียบเพื่อกินผักโก้เนี่ย
ปั๊บ แล้วถ้าเป็นน้ำอ่ะ
ถ้าเป็นน้ำจะช้อนไง
ช้อนนี่ของใครของมันหรือว่ายังไงอ๋อพี่มี
นี่ มีอยู่ไหม
อ๋
ตะเกียบนี่ภาษาไทยใหญ่ว่าไงตะเกียบ
อ
ไป ตะกี้เพิ่นมาเรือ
ไม่เท่าอ่ะ
เดี๋ยว
แน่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  แน่เนี่ย
ไม่ถูก
อ๋อเรียกว่าไม่ถูก
เหมือนเรา
พี่ลองชิม
ตามไม่ถูก
แกง
ไม่ถูกแล้ว
อะไรแกงขมนะ
พม่า
นี่แกงอะไรนะแกงขมอ่ะ
แกงขม
ครับผมที่เราไปเอามาเมื่อกี้ไง
แกง อ๋อแกงขม
อืมเราต้องหาของก่อน
อืมเนี่ย
ไม่เห็นขมเลย
อืม
ผมว่า อร่อยนะ
นี่มันต้องกินผักเนี่ย
นี่มีผักเนี่ย
อ๋อกินสดๆแล้ว อืม
อร่อยเป็น
ให้คุณอย่าให้ผมเสียชื่อดิคุณช่วยกินคุณเสือ
กินแล้วคำแรกเลย
กินแล้วอร่อยอร่อย
คุณฝืนกินหน่อยนะน้องๆทุกคนช่วยนะน้องลาวน้องคำ
อืม
อันนี้ก็แกงขมเหมือนกันใช่ไหม
ทอง
ครับผม
อืม
อ้าว แล้วมาอันนี้บาดกระหล่ำอย่างเดียวเหรอ
กำลังผมกำลังตำเตยน้ำเกลือ
กะหล่ำไม่ใส่อะไรเลยใส่เกลืออย่างเดียว
กินของพี่เขาเสียก่อนนะดูดิคิดดูดิ เพราะว่าอะไรนะเพราะมันใกล้มือ
อร่อยไหมกินดู
อร่อยเนาะ
นี่เขาใส่
อร่อยมากของชอบเสียผมหน่อย
อร่อย
แต่กินของน้องลาวอ่ะ
นี่ผมขอชิมนี่หน่อยแกงอะไรนะ
แกง
อะไรครับ
ต้มต้มต้มใบหญ้าอ่อน
ขม
ใช่ครับ
หญ้าขม
ใบย่างขม
ยาผม
นะครับนี่เดี๋ยวผมจะลองชิมต้มใบหญ้าขมดู
ของน้องลาวอร่อยกว่าวะ
อืม
นี่เวลาตักนี่รู้สึกใกล้ชิดกันนะ
แซวเล่น
อืม
นะไม่เอาผมอ่ะ
อืม ขาดใครไปป่ะ
มากี่คน
เค็มป่ะ
แม่เท่านั่นนะ
อืม
ไม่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 ผม
ขาดแม่
ดูไม่เท่า
มา
อืมนี่ก็แม่เท่าแม่เท่าบอกกิน
เฮ้ยขมว่ะ
อะไรอันนี้ไม่เหมือนกันเหรอ
น้ำยาผมเหมือนกันครับ
เออ พี่ไม่กินโดนผักเปล่า
เนื้อผม
อันนี้มันใกล้อ่ะผมชอบไกลๆใช่ไหม
อือฮึ
เนอะ
ถ้าตักไกลๆ
อ๋อ
อืม น้องสีเลยนะ
เนี่ย
กินเลยน้ำยาผมอร่อยเนาะ
มันขมว่ะ
ผม
อร่อยนะแต่นี่อร่อยนะ อร่อยนะเขาเรียกว่า
ใบใบ
น้ำผัก
น้ำผักนะครับ
คนเราเรียกน้ำพริกน้ำผัก
น้ำพริกน้ำผัก
แต่อร่อยนะผมชอบนะ
นี่ถ้าเกิดมีหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวนะแล้วมาย่างนะแห้มๆนะ
อือฮึ
อืม
จิ้มไปนะโอ้โห ทำกำตุ๊ดรู้จักกำตุ๊ดไหม ทำเป็นกำๆแล้วเอาแหย่ หมูลงไปแล้วนี่โปะแล้วกำๆแล้วถือไปไล่ไปนาได้
เอ๊ะเขาจะหลัง
เวลา เวลาหยิบต้องหยิบอย่างนี้เหรอ
ก็เอิญว่าเอิญว่าอะไร
อืม
นั่นมันจังหวะ
ไม่ใช่ว่าไง
นอน
แล้วแฟนที่ฮักอยู่เมืองไหนบ้านไหน
แล้วเขาไม่มีแฟนจริงเหรอ
มี
อืมยังไม่มีขาย
ไม่เชื่อหรอกเมื่อกี้ไปยังบอกว่ามีเลย
เมื่อคืนโทรเมื่อคืนซีครับมากับผมนะ
แล้วนั่นรูปในเป๋าตังใครคนนั้น
อืม
ฮะ
รูปในเป๋าตัง
ตัวตามผม
อืม
อืม
มีรูปอยู่ใบหนึ่ง
แล้วที่โทรคุยอะโทรคุยใครอะ
อ๋อ
ขนาด1 นิ้วถ่ายหน้าตรง
แล้ว
อ๋อ
น้องสาวเปล่า แล้วที่โทรคุยใครอะ
อ๋อนี่คือเพื่อน
อ๋อ
อืมเพื่อนสนิท
แต่ซีฮักไล่กลับบ้านนะคอยดู
อือฮึ
อืม
อร่อยนะ เท่าไหร่นะใช้ได้
คือตอนแรกอ่ะพี่ว่าจะไปสาวบ้านกาดนะ พอพี่มาเจอแค่บ้านเสียพี่บอกว่า
อือหือ
บ้านกาดนี้ชิดซ้ายมาอยู่ที่ได้พอแล้ว
เนาะอันนี้บ้านเตียงเหรอ
ครับ
แล้วไอ้ที่เรามาบ้าน
บ้านอะไรนี่เพื่อนกันบ้านอะไรนะ
เพื่อนกับคนนั้น
ไรกัง
ไรกลางเพื่อนกันด้วยนะ
อะไรกัน
เอา
เรียนห้องเดียวกันด้วยนะ
รู้จักนี่รู้จัก
ก็รู้หมดเลย
เหมือนเพื่อนกันมั้ง
บ้านมันแคบ
มันโรงเรียนเล็กขนาดนั้นเลยเหรอ
คำอะไรนะ คำอะไรคำ
คำเสา
คำเสา
คำเสาบัวแก้ว
อือหือ
บัวแก้วรู้จักบัวแก้ว
จำแม่นเหรอจำอะไรไม่ได้เลยเรื่องนี้มันไม่ใส่หัว
เฮ้ย
รุ่นเดียวกันเหรอ
ไม่ใส่หัว
รุ่นเดียวกันกับบัวแก้วเหรอ อืม ทำไมดูบัวแก้ว
จุ๊จุ๊
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ดูเหมือนโตกว่าเนาะไม่เหมือนเด็กกว่าเยอะเลยเนาะ บัวแก้วอะบัวแก้วเป็นสาว
คนนั้นเขา
อืม
เลยเนาะ
ทำงานแล้ว
ใคร
บัวแก้ว
นะดูเป็นสาว
นี่สิฮะก็รู้จักเลย
อืม
อะไรครับ
สิฮะก็รู้จักนะ
เนี่ยเขารู้จักเหรอหรือว่าไม่รู้จัก นี่ก็เพิ่งเจอครั้งแรกเหมือนกัน
ก็
เป็นจัดหาเขาให้น้องมาขุดหลุมเพื่อที่ทำตรงนั้นแล้วก็ให้เราผ่านไปคุณดูเกมไม่ออกเหรอ
อ๋อคุณสร้าง
สิฮักวางแผนไว้
ใครจะขุดหลุมแค่นี้แล้วปักเล่นๆแล้วก็
สร้างวางแผนไป
เออ
มาขายของ
อืม
ทำให้เราแบบเอ้ยไปเจอโดยมันเอิญอะไรเงี้ย
เออสิฮักแกล้งพาเราไป
มองให้ออก
อะไรครับ
<laughs> เสียวเสียนะ
อ่ะอิ่มแล้วเลย
เอาหน้ามาเอาหน้ามา
ไปเหรอ
ก็เอา
แก้วน้ำอยู่นู่น
อ๋อแก้วน้ำ
เอาเอา
อ่ะพี่ยิ้มให้พี่
ผมไม่กินแก้วผมกินในขวด
ไม่เอาผมเอาให้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมกินแกงน้องน้องลาวก่อนนะน้องลาวสาทำให้ผมกินคนเดียวเนี่ย
อร่อยไหมน้องน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อหอม
หอมหอมอร่อยไหมบอกปากให้ตรงกับใจนะ
หอมหอมเปรี้ยวเปรี้ยว
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยไหมลาวอร่อยไหม
ฮะ
ๆอร่อยค่ะ
อร่อยไหมคำพอง
อร่อยค่ะ
เห็นไหม
ไม่จริง
ก็แล้วเขาไม่ใช้คำว่าแซบบอลเหรอ
เออคำว่าอร่อยนี่คืออะไร
อร่อยคืออะไร
หวานหวาน
อ๋อหวาน
อ๋อ
หวาน
แล้วหอมหวานอ่ะ
ก็หอมอร่อยดิ
อ่ะดังน้ำตาลหวานเงี้ยจะพูดว่ายังไง
เจียม
เจียม
เจียมอ้อเป็นอีกอย่างเลย
อ๋อ
หวานคือเจียม
อ๋อผมและเจียมโภชนานี่เพื่อนผมแสดงว่าหวานโภชนาเกี่ยวกันไหมเนี่ย
อืม
หวานคือเจียมเหรอน้ำตาลนี่ก็เจียมมาดิ
ได้
ที่ห้องที่ครัวนี่ก็ไม่มีเจียมเจียมหมด
อืม อื
เกลือเจียมเกลือเนี่ย
ม
เกลือ
เกลือเจียม
เกลือเจียม
อืม
เกลือเจียมคือน้ำตาลเหรอ
เกลือที่เรากินนะครับ
เกลือ
เกลือ
เกลือหวานเนี่ยก็พูดเล่นไงเกลือหวาน
เฮ้ยทำเล่นไปผัดกะเพราไม่เจอรัสเซียนี่อร่อยนะ
ก็อย่างว่า ไม่มีอะไรกิน
ต้องรู้ว่าใครเป็นคนผัด
ถ้ามีเรื่องอื่นจะรีบกินยังเอ้ยมันก็ไม่ดูเรื่องอื่นคือ
ถ้าต้มนานๆกว่านี้ไล่มันออกจะอร่อยกว่านี้
เจ้าเออทำไมเอามันมาขนมันมาเป็นคันรถสิบล้อเลยอะ
นี่ครับพี่ครับน้ำ
ฮะ
ไม่ผมกินในขวดคนเดียวคนหนึ่งเนื้ออะไรนะ
อ๋อนี่ขวดมีอยู่ครับนี่ผม
ผมกินในขวดครับสบายมา
โอเคโอเคครับ
นี่เราก็กินน้ำอะไร
นี่เอาให้พี่เมียซื้อครับพี่ครับ
เพิ่มอีก
คนนั้นชื่ออะไรนะหรือไม่
หอม
ไม่ใช่คนเนี้ยคนเนี้ย
สื่อ
ฮะ
สามลืนนะครับ
เรียน
เรือน
จำเรือน
เรียนอยู่ชั้นไหนเนี่ย
จำเรือน
ชั้นห้า
ชั้นห้า
ชั้น
ปห้าไง
ห้าม
มห้าตัวนี้มห้าเหรอ
ปีห้าน่ะเรียน
คือตัวเขาเล็กตัวเขาเล็กหรือเปล่าเดี๋ยวดูว่ายังดูเหมือนเด็กป่ะ เกี่ยวไหม
เด็ก
ไม่คนอย่างนี้นะหน้าเขาจะเด็กตลอดชีวิตนะ
ไม่
หรอ
อืม
คือผมว่าหน้าเขาเด็กผมอาจจะ
หรือเปล่า
เขาจะดูสาวตลอด
มอง ประมาณมามต้นหรือไม่ก็ประถมคืออาจจะมต้นเนี่ยอาจจะใช่
ดูเด็กมากเลยนะดูน่ากินมาก
อืม
แต่ดูเด็กมากนะ
อ่ะถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยประมาณปอะไร
อืม ผมว่าดูไม่เกินมหนึ่งมสอง
ก็ประมาณมสอง
5 ปีอายุเท่าไหร่ล่ะ
13
7 8 9
อ๋อ
นั่นแหละ
10 12 13 ก็
ก็จบ
แต่ประมาณเนี้ยมั้ง
13 ก็อาจจะนะครับ
ลง ต้องมหนึ่งแล้ว
อืม
13
มหนึ่ง
ปมหนึ่ง
มันจบมสามอยู่ประมาณ15 ถึง 16
หอมหวานจำเนียน
หอมหวานจำเนียน
ลาวคำพอง
เจียม
ลาว
หอมหวานจำเนียนลาวคำพอง
ลำพอง
จำชื่อได้หมดแล้ว
กินเลย ผมจำได้
ผมเพิ่งจำได้เมื่อกี้นะ
อืม
ถ้ามียากั้งอ่ะเจ็บพักเราไปหมอนี่ไง หมอชนะ
หมอคือ
วันนี้ทำงานอะไรกันเนี่ยมากันพร้อมหน้าพร้อมตาไม่ถึงก่อนหน้านี้ทำอะไรกันอยู่
ไม่ทำอะไรค่ะ
ฮะ
เรียนหนังสือ
เอาจักเกาะ
ไม่ยังว่าไป
ปกติเขาทำไร่เขาทำไร่ไง
ทำไร่ทำนาแต่ว่าหนังสือก็ไปเรียนอยู่
อืม
อย่างเราไปเรียนอยู่ไหมเราไม่ได้ไปไหมเหรอ
ถ้าเป็นวันหยุด ไม่ได้ไปแล้วจบแล้ว
อืม
จบเจ็ด
ปหก
เออ
มหกใช่ไหม
ปหกกับไทย
ปหก
เรียกว่า high school ไง
อื ม
High school
ก็ต้องไป university เนี่ย
อืม
อืมแล้วถ้าเกิดจะไปเรียน University เนี่ยต้องไปเรียนที่ไหน
ที่เชียงตุงก็มีอยู่
เชียงตุงยังมีนะ
โอ้ไปเชียงตุงไกลเนาะ
ก็10 กว่ากิโล
ไม่พูด มันในเมืองใช่ไหมมันก็พอได้มั้ง
อืม เนาะทำไมเอาแน่
ไปเรียนเมืองลาไม่ได้ใช่ไหม
สีฮานี่จบปริญญาตรีไหม
ไม่
อืม
สีฮานี่จบย่างกุ้งนะ
อืม
ต้องจบปริญญาตรีถึงจะสอบไกด์ได้
เอาอะไร
เออคุยเรื่องไกด์ด้วยดิสีฮักไปสอบไกด์หรือว่ายังไงถึงได้เป็นไกด์เนี่ย
ต้องสอบ
ต้องสอบครับ
ต้องมีปริญญาตรีมันจะสอบไกด์ได้ไง
ไม่หรือว่าเรียนสายไกด์มาเลย
สอบ
ถ้าจบแล้วก็ต้องไปเรียนจากไกด์อีก
อ๋อ
ก็ประมาณปีสองปีเนี้ยถ้า
อืม
เหมือนประเทศไทยเลย เหมือนกันแหละ
ที่ฮักดูเหมือนไม่แก่เนาะ
25 เอง
เพราะคนอยู่ในอากาศดีๆเขาจะไม่แก่
คนหน้าตาดีๆเนี่ยมักอายุเท่ามันเหมือนผมแหละไม่แก่ใช่ไหม ดูดิพี่อันชัยทำหน้าตา
ต้องกินให้อิ่มก่อนจะได้ไม่ต้องอ้วน
เบี้ยวเลยแต่ก่อน
อ่ะเอาแบบนี้ดีกว่าในเมื่อเนี้ยให้ทายด้วยว่าพวกเราแก่
อืม
อ่าโอเคอาทายนี่เมื่อให้ทาย
ให้ทายว่า อายุเท่าไหร่
เอาน้องเราทายอาทายพี่
ให้น้องลาวทายเลย
อาทายทายก่อนทายทุกคนก่อนแล้วเดี๋ยวจะเฉลย
อ้าวคุณทางเท่าไหร่
อาทายเดี๋ยวเอาพี่เขาเสียก่อน
เดี๋ยวทำหน้าออกก่อน
ไม่คือทายทุกคนห้ามเฉลยทายก่อนนี้อายุเท่าไหร่
อืมประมาณ30กว่าฮะ
30เท่าไหร่ต้อง
อ่าพอก่อน
นี่
ไม่เอา30เอาเป็นตัวเลขพอเอาเป็นตัวเลข30เท่าไหร่
35 36
โอเคพอหยุดหยุดหยุด
อืม
พี่เท่าไหร่
20กว่ามั้ง
เท่าไหร่20อะไร
25 26
โอเคนี่เท่าไหร่
ตอนนั้นเด็ก
น่าจะ
ตอบถึงเท่าไหร่
36 37มั้ง
เป็นพี่คนนี้เหรอเป็นพี่คนนี้นะ
ใช่
ไม่
อ่ะ
เขาให้ผมดูรูปไงดูรูปลูกเพราะผมมีหลานแล้วเขาก็เลยคำนวณตัวเลข
ไม่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่
ฟังผมก่อน
ผมถามก่อนไม่เอาพี่เอามาก่อนมา
เดี๋ยว หนึ่งคนแล้วให้คนพูดเพราะว่าคนนี้ก็เห็นรูปลูก
อ่ะ
อืม
รูปหลานไงเอามาให้ทายอายุทีละคน
อ่ะ อ่ะทายดิอ่านนี้เท่าไหร่
ให้ หลักที่อะไรลืมเลยนะ
เจียมป่ะ
สมเจียร เจ้าชื่ออะไรนะเจ้าเจียบชื่อ
จาน
เยี่ยม
ตามลืม
จำลืม จำลืมลองให้ทายอายุของ
อะไรมานี่มาอ่านนี้เท่าไหร่อ่านนี้เท่าไหร่
เด็กๆถามท่าน
35
พี่อ่ะ
20
20เท่าไหร่
24
อ่ะ24อันนี้เท่าไหร่ อย่าทำหน้าเก๊กให้มันเด็กทำเฉยๆดิโอ้โหนี่ชอบแบ๊วยังไงเอาเท่าไหร่เอาทาย
ไม่ครับนี่เขาคำนวณว่าเป็นเพื่อนฮัก ซีฮักไงก็เลยให้ตัวเลข
อ่า
เออให้
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ด้วยเหตุผลต่าง
อืม
33
โอ้โห
ๆให้ทายคนนี้
ทายอีกรอบนึง
คำพองคำพองคำพอง
อีกรอบนึงอะไรมาใหม่อันนี้เท่าไหร่
20
ฮะ สมองหรืออะไรอ่ะ
สมองว่า20อะ
ก็เหลือค่ะ
ไม่ต้องเอาใจไม่ต้องเอาใจ
ไม่จะไปเอาพูดเรื่องจริงเอาพูดเรื่องจริงเลยอ่ะพี่อยากฟังเท่าไหร่
ไม่ต้องเอาแบบจริงๆเลยพี่บ้าง คนที่นี่อายุเท่าไหร่
37
แล้วพี่อ่ะ
37
25
25อ่ะ
เขารู้จักโลก
อ่ะ ฮะ
38
โอ้
อ่าเนี่ยเขาทายถูกว่าคนนี้เป็นพี่ผม
นี่
เทียม
น้องนี่ตาถึงมากเลยนะ
ตาถึงจริง
คนนี้เป็นพี่ผมถูกต้อง
เออโอเคไม่บอกหรอกเพราะว่าปกติพี่อายุน้อยกว่านี้
อืม
ไม่ใช่เหลือน้อยนะ
นี่คนไทยทำงานหนักก็เลย
เดี๋ยว
เออ
แก่
บอกให้เดี๋ยวปิดกล้องเสร็จจะบอกอายุให้
ก็ดูนะ <laughs> โอเคนะสนุกสนุกนะครับโอ้ยกองพี่เสียออกด้วยตัวใครตัวมันครับโอเคผมปิดคลิปดีกว่าผมปิดคลิปก่อน
ก็ ขอบคุณที่ติดตามชมครับนี่คือบรรยากาศการกินข้าวกับสาวๆเชียงตุง
อ้าว
นะครับก็กินทำกับข้าวกินด้วยกันคุยนู่นคุยนี่ เป็นประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ผมอยากให้ทุกคนได้สัมผัสเวลาที่ไปเที่ยวที่ไหนเรียนรู้วัฒนธรรมการกินการอยู่พูดคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ว่าเขาเป็นอยู่กันยังไงมีความสุขครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกด Subscribe ติดตามทั้งของผมนะครับ hossia.com ก็ mr hossia Honey on Tour แล้วก็ของชาญชัยด้วยนะครับ
เขาเตือนเด็ด
แล้วก็ขอบคุณน้องลาวแล้วขอบคุณน้องจำเนียน
จำเรียน
โน่เลยบอกว่า
จำลึน
จำเริญ
จำได้แล้วไงโถเมื่อกี้ก็พูดเป็นมุกโอเคเป็นมุกเป็นมุก
เขาเป็นมุก พูดให้คนจำให้ได้ให้คนจำให้ได้
โอเคจัดไป
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับไปแล้วครับผม